<coughs> คอแห้งจังเลยขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ เอาละครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้อยู่กับผมดีไอนะครับผมใน map King Legacy กันอีกแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเปลี่ยน skin อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมแค่เหงานะครับแล้วก็ไม่ต้องมาถามเรื่องว่าทำไมแต่งตัวแบบออกแนว emo หรือว่าโรคจิตหน่อยนะครับเพราะว่ามันเท่เฉยๆครับ แต่นะครับผมคอนเทนต์ในคลิปวันนี้เนี่ยเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนนะครับแล้วทุกคนเนี่ยต้องการ candy ใช่ไหมล่ะต้องการ candy ไปทำอะไรครับนี่ไงล่ะฮันนี่อยู่ไหนนะ นี่ไงล่ะอยากได้กันละสิอยากได้กันใช่ไหมครับค้อนนะครับหรือว่า accessories อื่นๆเนี่ยใน King Legacy นะครับที่เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนี่แบบนี้อันนี้คือโคมไฟนะครับบวก damage ดาบนะครับผม 5% แล้วก็กัน damage ดาบอีก 7.5% นะถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะครับผมราคาประมาณ500 candy นะครับวิธีการหา candy ในวันนี้เนี่ยผมจะต้องบอกเลยนะครับว่ามันเร็วมากอย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู candy ก่อนนะครับแล้วผมอยากจะเป็นคนแรกนะครับที่เป็นสไปเดอร์แมนไม่ใช่นะครับผมอยากจะเป็นคนแรกในประเทศไทยนะครับที่ได้ของทุกอย่างครบใน King Legacy นะครับผมก็เลยนั่งฟาร์มแบบนี้มาหลายวันมากแล้วนะครับผมสามารถฟาร์มได้ทั้งเซิร์ฟ V นะครับผมแล้วก็ Public ก็ได้นะครับผมเล่นได้หมดเลยวิธีนี้นะครับแต่ไปเซิร์ฟธรรมดาจะง่ายกว่านะครับแต่วันนี้ในคลิปที่ผมกำลังอัดนะครับผมจะสอนในเซิร์ฟ V แล้วกันนะอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมมาดูกันก่อนว่าผมมี candy เท่าไหร่นะครับนี่ตอนนี้ผมมี candy อยู่ 1,152 candy นะครับผมขวานอันนี้ซื้อเองนะครับ 1,500 candy และอันนี้ได้ drop อันนี้ drop มาจากแจ็คนะครับวิธีการฟาร์มขั้นตอนที่1นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับทำเป็นแบบแผนแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆผมรับประกันได้เลยนะครับยิ่งมีเวลาเยอะในการฟาร์มยิ่งได้ candy มหาศาลแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกจุด drop ทีละจุดเลยนะครับผมขั้นตอนแรกครับให้เราไปที่เกาะไคโดก่อนครับและผลปีศาจของคุณเนี่ยผมแนะนำให้เป็นผลอะไรก็ได้นะครับที่เป็นวงกว้างและ damage ค่อนข้างแรงอย่างผมเนี่ยผมจะชอบมังกรเพราะว่าผมเล่นผลมังกรอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้ skill C ในการเรียกมอนมันรวมกันก่อนแล้วก็ใช้ skill B อัดแม่งตรงกลางนะครับผมจะเล่นกับตัวนี้ก็ได้นะครับผมตัวกลางแต่มันก็จะเลือดเยอะกว่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกตัวนี้4ตัวโอกาส drop น้อยกว่าแต่การ random ที่จะได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนี่อย่างเรานะครับผมเรามาตรงนี้ปุ๊บเราเล็งตรงกลางครับอย่างอันนี้เราสามารถปล่อย AFK แล้วเราก็ฟาร์มทิ้งไว้ได้นะครับผมเรามาถึงตรงกลางปุ๊บใครที่ใช้ผลมังกรนะครับผมก็ให้ใส่ อันนี้บวกอันนี้ไว้นะครับพลัง foot damage นะครับนี่บวกไว้นะครับผมแล้วก็กด skill C ครับซึม เห็นไหมครับมอนก็จะมารวมกันนะครับนี่มอนก็จะมารวมกันหลังจากนั้นเราก็ฆ่าครับ เราก็ฆ่าครับ ตึมนี่จบแล้วครับหนึ่งรอบได้3 candy เห็นไหมครับได้3 candy อย่างเงี้ยครับอันนี้คือกี่นาทีเองไม่กี่วิเองนะครับผมแล้วเกิดใหม่ครับเรากด skill C ใหม่ครับแล้วหลังจากที่มันมานะครับเราก็นั่งคุยกับเพื่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็รอตีมอนแล้วเราก็จะได้อย่างเงี้ยครับทุกรอบทุกรอบทุกรอบนะครับบางรอบก็ไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าโชคดีนะได้เรื่อยๆเนี่ยที่แรกผมนั่งฟาร์มมาจาก 30M มาตอนนี้มีอยู่ 54M แล้ว oh my god เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆระหว่างนี้นะครับมันคือกิจกรรมงานว่างระหว่างรอเจ้าเกิดนะครับคุณผู้ชมระหว่างรอเจ้าเกิดเจ้าจะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็นั่งฟังมันเนี่ยครับ1ชั่วโมงเราจะรออะไรเกิดก่อนก็ได้ครับบิ๊กมัมเกิดเราก็ไปตีบิ๊กมัมนะครับซามูไรเกิดเราไปตีบิ๊กมัมเอา gem ก็ได้นะครับเห็นไหมตรงนี้ไม่ได้ candy เลยโอเคสำหรับตรงนี้มันก็จะจบประมาณนี้นะครับเราทำนี้เรื่อยๆพอเจ้าทะเลเกิดนะครับผมเดี๋ยวจะมีวิดีโอขึ้นให้นะครับเราก็ตีเจ้าทะเลกันไปเรื่อยๆนะครับผมพอหลังจากที่เจ้าทะเลตายนะครับเราก็จะได้ candy มาแต่ก่อนอะใน insert อะอาจจะได้น้อยนะครับเพราะว่าผมอัดก่อนที่มันจะปรับให้มันได้เยอะแต่ช่วงนี้ครับช่วงเวลาในตอนนี้ในหลังอัปเดตมาแล้วอ่ะมันจะได้อยู่ประมาณ 20-30 นะครับสำหรับเจ้าทะเลที่จะ drop candy ซึ่งอันนี้ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่หลังจากที่เราตีเจ้าทะเลเสร็จแล้วนะครับผมเราก็กลับมาตีไอ้พวกนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมระหว่างรอตัวอะไรเกิดสักอย่างหนึ่งนะครับระหว่างเนี้ยอันเนี้ยเท่ากับว่าเวลาของเราเนี่ยมันจะไม่สูญเปล่านะครับคุณผู้ชมเราจะได้ candy เรื่อยๆเว้ยเราจะได้ไม่มีวันจบมันไม่มี limit นะครับผมว่าวันหนึ่งเราจะได้กี่ candy สำหรับในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาทำตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยตีแม่งอยู่อย่างเงี้ยตีทั้งวันอ่ะกูเมื่อวานกูตีตั้งแต่ตีหนึ่งยันตีห้าไม่ candy ไม่เยอะได้ยังไงโอเคสำหรับตรงนี้นะครับผมเราก็ตีไปเรื่อยๆแล้วระหว่างนี้นะครับผมแล้วก็ไปตีแจ็คนะครับพอแจ็คเกิดนะครับผมเราไปตีแจ็คเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือของ item มากมายนะครับที่ drop บอสมีค้อนครับมีตะเกียงผ้าพันคอแล้วก็หมวกฟักทองนั่นเองนะครับผมของเนี่ย drop ค่อนข้างยากนะครับผมตีมาตั้งหลายตัวแล้วผมก็ได้แค่ตะเกียงอันเดียวเองแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมหลังจากที่คุณดูคลิปนี้เสร็จนะครับวิธีการฟาร์ม candy ของคุณก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมครับผมได้มาอีก5 candy แล้วเรากลับไปที่ตรงนู้นกันครับแจ็คเนี่ยโอกาส drop candy เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณจากที่ผมคิดว่านะ50ถึง100ประมาณนั้นแต่ไม่เคยมีเห็นใครได้100เลยได้มากสุดก็90กว่านะเห็นน้องบอกได้เพราะฉะนั้นนะครับผมให้เราเนี่ยวนอันนี้นะครับ1ชั่วโมงฟาร์มตรงนี้เนี่ยผมคาดไว้นะว่าจะได้ประมาณ200ถึง300เราไปตีเจ้าทะเลได้อีกประมาณ30ถึง40เรามา on ตรงนี้ใหม่วันหนึ่งคุณจะตกได้อยู่ประมาณถ้าคุณทำเต็มที่เลยนะเว้ยผมว่าขั้นต่ำอะต่ำแบบมึงถ้ามึงขี้เกียจอะ500อะคือขั้นต่ำเว้ยแต่ถ้ามึงอยากได้สุดๆอะวันหนึ่งอะมีโอกาสได้เป็นพันครับมีโอกาสได้เป็นพันเพราะว่าเมื่อวานของผมเพิ่งซื้อค้อนไปผมก็เหลืออยู่ประมาณไม่กี่ร้อยหรอกครับเนี่ยวันเดียวผ่านมาผมได้มาขนาดนี้แล้วนี่1162นะครับผมซึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาดูกันด้วยนะครับผมว่าในกล่องใหม่อันนี้นะครับผมมีเวลาถึงแค่ปีใหม่นะครับคุณผู้ชมว่ามันจะซื้อของตรงไหนได้บ้างนะครับผมนี่คือกล่องใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับนี่คือจุดแรกที่เราสามารถซื้อได้นะครับผมนี่คือตะเกียงนะครับผมตะเกียงคืออันนี้นะครับ นี่ตะเกียงคืออันนี้นะครับผมเป็น limited นะครับ หลังจากคริสต์มาสปุ๊บเราก็จะไม่สามารถมาหาของพวกนี้ได้แล้วนะครับผม500 candy นะครับตรงนี้ถ้าเราจะซื้อของทุกอย่างนะครับผมจะอยู่ที่ 3,750 นะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะได้ของครบทุกอย่างเลยซึ่งถ้าใช้วิธีผมบอกเลยคุณจะได้ทุกอย่างเลยเว้ยอันนี้คือ1ใช่ไหม 1 2อยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้นี่2นะครับผมอันนี้คือ ผ้าพันคอ750 candy นะครับ เราไปซื้อหมวกดีกว่า
ซื้อของแล้วทุกคน
ซื้อของโชว์เลยอันนี้ที่2นะครับอันนี้หมวกนะครับเฮ้ยอันนั้นผ้าพันคอ
ใช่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 
ชั้นนี้มีอะไรอีกไหม
หมวกอยู่เสานู่นเสาขวา
อันนี้เสานี้หมดแล้ว
เสาขวาข้างบน
ปึ๊บ อันนี้ไม่ใช่ค้อนอันนี้หมวกใช่นี่อันนี้คือหมวกนะครับนี่คือหมวก Pumpkin Head นะครับ 1,000 candy นี่ได้รับมาแล้วนะครับผมเราก็เอามาใส่กันได้เลยครับนี่คือหัวอ้าวเชี่ยผมกู นี่อันนี้คือของใหม่นะครับนี่คือของใหม่ ความสามารถของอันนี้ก็คือบวก damage ทุกอย่าง 4% แล้วก็กัน damage ทุกอย่างอีก 5% นะของเขาก็ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมนั่นก็คือ Smasher ครับผมค้อนครับค้อน
ซ้ายพี่ บนสูงสุดเลย
นู่น ใช่ทั้งหมดอยู่ในปราสาทนี้นะครับผมหากันได้เลยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ นี่ครับ 1,500 candy นะครับได้ค้อนมา ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับจุดที่แรกนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมได้ประโยชน์นะครับผมชอบอกชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ WinRockeR Channel ด้วยนะครับผมช่วงนี้อัดคลิป Roblox บ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับผมคลิปเซิร์ฟสเก็ตก็จะมีให้ดูเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็มาติด Roblox อยู่นะครับผมอย่าร้องไห้กันแล้วกันนะโอเคคลิปนี้มีประมาณเท่านี้แล้วกันครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบใครถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์กับ วรกชน WinRockeR Channel ด้วยนะครับผมวันนี้จะเป็นเท่านี้แล้วกันนะเอาละขอให้ทุกคนโชคดีกับการหา candy นะครับเจอกันนะปุ๊บ